สาม เทคนิคปลุกพลังให้กับตัวเรา คลิปนี้นะคะจัดทำขึ้นมานะคะสำหรับคนที่พลังใจเริ่มถดถอยนะคะ ให้เรากลับขึ้นมาฮึดสู้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเทคนิคแรกนะคะ ในทุกๆวันที่เราตื่นเช้ามานะคะ ให้เราย้ำกับตัวเอง บอกกับตัวเองเสมอนะคะ ว่าวันนี้คือวันที่ดี เป็นวันที่วิเศษสำหรับเรานะคะ แล้วจะทำให้เรามีพลังจิตพลังใจนะคะ เพราะเราเชื่อว่าวันนี้คือวันที่ดีของเรานะคะ สองนะคะ หากเราเจออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่ทำให้เราหงุดหงิด ให้เราหัวเสีย ให้เราเสียอารมณ์ ให้เราย้ำกับตัวเองบอกกับตัวเองนะคะ ว่าเหตุการณ์นี้สถานการณ์นี้ ฉันเอาอยู่ ฉันจะต้องผ่านมันไปให้ได้ เทคนิคที่สามนะคะ ในระหว่างทางที่เราเดินที่เราทำนะคะ ไม่ว่าเราทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้เราใช้พลังในแบบที่สุดๆไปเลยนะคะ เรามีเท่าไหร่เราใส่ให้เต็มที่นะคะ ใส่พลังในแบบที่เรามีความสุขนะคะ ยิ่งเราใส่พลังความสุขมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งสำเร็จและมีความสุขมากขึ้นเท่านั้นนะคะ นี่คือทริคดีๆ เทคนิคดีๆนะคะ เพราะการคิดบวกจะนำมาซึ่งความสำเร็จ และสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเรานะจ๊ะ